ยินดีต้อนรับกลับสู่ เอส คิว ออ คาวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวรถโดยสาร Daewoo BH-series รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า กันอย่างละเอียดทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่น่าสนใจ Daewoo BH-series ถือเป็นรถบัสที่ได้รับความนิยมในสายงานขนส่งทั้งในเกาหลีใต้และหลายประเทศในเอเชีย รวมถึงไทยด้วยครับ เริ่มจากการออกแบบภายนอกกันก่อนเลยครับ Daewoo BH-series สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของซีรีส์ บี เอช เอาไว้ได้อย่างครบถ้วนแต่ถูกปรับให้ทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางกระจังหน้าออกแบบให้มีเส้นสายเรียบหรู พร้อมโลโก้ Daewoo ขนาดใหญ่ตรงกลางส่วนกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นพร้อมไฟ Daytime Running Light เสริมความสวยงาม ตัวถังรถใช้วัสดุเหล็กกล้าแรงดึงสูง ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและทนทานในขณะที่น้ำหนักรถลดลงเพื่อช่วยประหยัดน้ำมัน กระจกด้านข้างเป็นแบบบานใหญ่ให้ผู้โดยสารมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้เต็มตา ประตูขึ้นลงเป็นแบบไฟฟ้ารองรับการใช้งานทั้งประตูหน้าสำหรับผู้โดยสารและประตูหลังสำหรับสัมภาระไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบเลดทรงยาวดูทันสมัยและสวยงามในเวลากลางคืน ถัดมาเป็นภายในกันครับภายในของ Daewoo BH-series สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้รองรับทั้งการเดินทางระยะสั้นและระยะไกล เบาะที่นั่งถูกออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มสบาย ใช้วัสดุผ้าคุณภาพสูงหรือเลือกแบบเบาะหนังสังเคราะห์ก็ได้ตามออปชั่น พนักพิงปรับเอนได้หลายระดับพร้อมที่พักแขนและที่วางแก้วน้ำ บริเวณห้องโดยสารมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์ทุกที่นั่ง ไฟส่องสว่างภายในเป็นแบบเลดให้ความรู้สึกอบอุ่นและประหยัดพลังงาน ที่สำคัญมีระบบ ยู เอส บี Charger สำหรับทุกที่นั่งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ที่ต้องการชาร์จโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ต่างๆระหว่างเดินทาง ในส่วนของบริเวณคนขับคอนโซลถูกออกแบบให้ดูทันสมัยและใช้งานง่ายจอแสดงผลแบบดิจิตอลขนาดใหญ่บอกข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระยะทางน้ำมันเครื่องยนต์และระบบความปลอดภัยต่างๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบปรับระดับได้ ช่วยให้การควบคุมรถสะดวกสบายขึ้น รวมถึงระบบกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Daewoo BH-series สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สิบสองจุดเจ็ด ลิตร หก สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ สี่ร้อยสามสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองพัน นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีด หรือเลือกแบบเกียร์ แซด เอฟ แปด สปีด ก็มีให้เลือกเช่นกันรองรับมาตรฐานไอเสียยูโร หก ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบช่วงล่างแบบถุงลม Air Suspension ช่วยซับแรงสั่นสะเทือนทำให้ผู้โดยสารรู้สึกนุ่มนวลตลอดเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางครุขระ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกสี่ล้อพร้อมระบบ เอ บี เอส อี บี เอส และระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี ในเรื่องของความปลอดภัย Daewoo BH-series สองพันยี่สิบห้า ใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่โครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาให้รองรับแรงกระแทกได้ดี ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยขึ้นลงทางลาดชัน และถุงลมนิรภัยสำหรับผู้ขับขี่ สุดท้ายคือเรื่องราคาครับ Daewoo BH-series สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในเกาหลีใต้ด้วยราคาประมาณ สิบแปด ล้านวอนไปจนถึง ยี่สิบสอง ล้านวอนขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม ถ้าเทียบเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด ถึง หก ล้านบาท ราคานี้อาจมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเมื่อเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ขึ้นอยู่กับภาษีและค่าขนส่ง แต่ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถบัสระดับพรีเมียมที่ครบทั้งความสวยงาม ความสะดวกสบาย และความปลอดภัย ทั้งหมดนี้คือรีวิว Daewoo BH-series สองพันยี่สิบห้า จาก เอส คิว Auto Car ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือมีคำถามเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องเราไว้ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ Title รีวิวเต็ม Daewoo BH-series สองพันยี่สิบห้า รถบัสพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า Description พาชม Daewoo BH-series สองพันยี่สิบห้า รถบัสโดยสารรุ่นใหม่ล่าสุดจากแดนเกาหลี อัปเดตราคาล่าสุดสเปคภายนอกภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีความปลอดภัยครบครันสำหรับสายเดินทางและธุรกิจขนส่งทั่วไทย Keyword Daewoo BH-series สองพันยี่สิบห้า รีวิวรถบัส สองพันยี่สิบห้า Daewoo BH สองพันยี่สิบห้า ราคา Daewoo BH Series รถบัสใหม่ล่าสุด รถบัสเกาหลี รถบัสหรู สองพันยี่สิบห้า รถบัสโดยสาร